เกิดการเคลม กันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับดนตรีในสวนครับ ชัชชาติก็ไปเต้นโยงเยงโยงเยง สามกีบก็แห่อวยกันบอกโอ้โห ดนตรีในสวนคนไปเยอะจังเลยประชาชนมีความสุขมากเลยอ๋อเฮ้ย นะ นี่แหละผู้ว่าที่มาเติมเต็มความสุขเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย นะครับ สามกีบก็เหมือนแบบว่าว้าวคิดได้ยังไงดนตรีในสวนมีงบเก้าสิบสี่ล้านจัดดนตรีในสวนแบบพื้นๆเรียบง่ายเรียบง่ายโอ้โหสุดยอดไปเลย ประชาชนมานั่งฟังสุดยอดไปเลยคนมานั่งฟังเพียบเลย เหมือนแบบโอ้ไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนเลยอย่างเงี้ย นะครับ ก็เช่นเคยครับ อัศวินเขาก็ทำมาก่อนแล้วครับ นะฮะแต่ไม่มีนักข่าวไปอวย แต่ไม่มีสื่อไปอวย เขาก็ไลฟ์สดนะครับแต่ไลฟ์สดในช่องอัศวินนี่แหละ ภาพก็แตกๆนี่นะครับดูสิฮะ เขา พี อาร์ ไม่เก่ง ขนาดไลฟ์สดยังภาพแตกเราคิดดูเอาทีมไลฟ์สดเขาอะนะเอาฮาร์ทสุทธิพงษ์มา ร้องเพลงอีกต่างหาก ฮาร์ทสุทธิพงษ์นี่ก็โดนหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันนะ เออ นะครับ นี่น่าจะเป็นช่วงก่อนโควิดนะมั้ง ก็นั่นแหละครับ ก็พอมีโควิดก็ มันก็ ดนตรีในสวนก็เลยโดนระงับไปโดยปริยาย หลังจากนั้นผ่านไปผ่านมาก็มาเลือกตั้งแล้วเสร็จปุ๊บ ชัชชาติก็มาจัดดนตรีในสวนก็กลายเป็นว่า เคมไปเรียบร้อยแล้วครับผม ลองไป search Google ได้ครับอัศวินดนตรีในสวน และที่สำคัญดนตรีในสวนของอัศวินเนี่ยก็เอาเงินไปบริจาคให้ผู้ป่วยโรคไตด้วยนะฮะ จัดการกุศล ทุกสิ่งทุกอย่างครับอัศวินก็ทำมาหมดแล้วครับ เดี๋ยวรอดูฮะต่อไปว่าชัชชาติมันจะเคมอะไรอีก เดี๋ยวมันจะมีงานวิ่งเดี๋ยวมันจะมีงานปั่นจักรยานเดี๋ยวมันจะมีงาน นั่นนู่นนี่ <laughs> สองร้อยโครงการเนี่ยเขาทำมาหมดแล้วครับ นะ เออ ก็ขอให้รู้ไว้ฮะก็ฝากแชร์ฝากบอกต่อกันหน่อยนะว่านี่คือเคลมนักเคลมแล้วครับ เกิดการเคลมเกิดขึ้นแล้วครับ ตอนชัชชาติทำไลค์แชร์กันไม่กี่คน เอ้ยไม่ใช่ตอนอัศวินทำนะก็แชร์กันไม่กี่คนไลค์กันไม่กี่คนพอเป็นชัชชาติทำปุ๊บโอ้โห ตื่นเต้นกันทั้งบ้านทั้งเมือง จะอ้วกครับ นะ เอออยากรู้อยากจะรู้อะไรนะครับเวลาชัชชาติไปทำอะไรนะแอดมินแนะนำนะค้น Google เลยครับ ข้อมูลอยู่ใน Google หมดแล้วครับเขาทำอะไรไว้ นะเดี๋ยวรอดูครับมันจะไปเคลมอะไรอีก นะ เออโครงการห้องสมุดห้องหนังสืออะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆอ่ะ เดี๋ยวคอยดูฮะ อันนี้ก็ออกเป็นข่าวมานำให้เสนอกันครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ